สุดแสดงมาก่อนครับอาจารย์ครับ ลำจักหน่อยพ่อเพิ่นว่าเป็นหมอลำได้ไหมเนาะ ขออนุญาตไว้อ้อนย่อคู่กันแล้วกันครับเป็นหลักการธรรมดาของหมอหลวงหมอลำเนาะแม่เนาะ ให้กะยาพอตีดีกะยาพอยองอดสาเหียนกินคาต่างกินอดสาเหียนกินลิงต่างกระต่าย อดสามาเบิ่งคนผู้ให้ ซ้ำไปพ้อผู้เพิ่นดีว่าซั่น แล้วละว่าสาธุ สาธุพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง ยังแก้วสามประการคุณเอ้ยคุณละคุณศีลคุณทาน คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ จงมาปกมาบังจงมากัง มาเลือม ในวัน นี้ โอม นะโน พระคุณเอ่ย เมนมาเด้อลุงเมนมาเด้อลุงสาธุสาธุบาเป็นเขาทุสาธุบาเป็นเขาคุณพระเจ้าองค์นี้นาโถคุณพุทธธรรมโอภาสาธุขอสาธุเด้อทุเด้อข้าก็ย่อมือน้อมจอบคุณทุกปีในวาระมือนี้มาลำสู่แข่งกันคุณทุกสันแก้วได้แก้วแม่ได้ให้พระไขก่อนลำอ่านแปลและลำเด้อคุณพ่อเด้อคุณแม่ผู้กาลำหรือก่อนบทก่อนจะได้เรียนอย่าได้ขัดกระเจียงข้าฟังลำคุณทุกสังกะลังผู้สังโฆทุกผู้สังกะลังผู้สังโฆทางผู้ดินคุณไฟหมู่ลงเรือน้ำหลังเรือนาฟังข้าใบก่อนหลังเรือนาฟังข้าใบก่อนพนมก่อนกาบกมย่อใส่หัวตัวผู้กามีน้ำว่ากัมปนา น้ำว่าน้ำว่ากัมปนาไอ้ตกลงสัญญาในว่ากันละว่าจางสาธุเด้อทุเด้ออย่าให้ไต่ข้าข้างลงทางลีกแฝคุณบิดาพ่อแม่ขอให้มาเรียมกัน เรียมกันบางส่วนบ่อนเอออย่าได้เตอตาละพองทางปัญญาแสงทองมีเรียนอะไรเห็นแก่กาสันตุสา ตุสา ตุสาขอให้มาเทียมกัน เทียมให้เพื่อนอะไรตามหาตามหามาลำกาลำแจกลำประสันมือนี่ให้ดีขึ้นกว่าเขากว่าเขาให้ดีขึ้นกว่าเขา ไปเสื้อบ่เป็นการนั่นบ่เป็นประโยชน์อาจารย์ครับ สียาวๆจักหน่อย หางเคียง หางเคียงออกมาแม่หางเคียงก็ใจคาตูนี่ ออกมาเด้อ เป็นแบบซิ่งซิ่งเลยอาจารย์ มาเด้อเมียเด้อ มาออกไทยทอดสด โอ้ยออกมาแบบนี้คือเขียวอึมลืมเนี่ย คือหมกหยวกเนี่ย เอาอาดินอาดินอาดินสากลนาราเรบันดาเรเมนคำก่อนคำก่อนผู้ต่อเติมตามเรือที่เรียกปวดปวดไปล้อฟังบ้านใหม่เลยปวดปวดไปล้อฟังบ้านใหม่นี่รันเดินละสมัยปีน้องปีน้องกับฟังบ้านก่อนเด้อ เอาเด้อผู้นี้ลาบก่อนเอาเด้อผู้นี้ลาบแม่สัทธาเจ้ามีใจเพื่อแผ่สัทธาเจ้ากระทับนะแจกใจคนก็ไหลมาคนได้มาเขาหัวงานทุกหมู่บ้านส่งข่าวไปหา บอกเวลาทำบุญนานทำบุญหัวกะละวะละเดียลุกเอวป้าเราอาดอกปีดอกปีผู้ดอกปีดอกปีนี่รันเด้อผู้สันวันดีวันนี้ก็เลยว่าตกแต่งกันนะแต่งกันนะได้รับความสุดแนวตกแต่งแล้วคงเครื่องความบุญลงทุนไปบ่มีแนวคนละผู้ใส่บ้านเกี่ยวจะมีแนวเกี่ยวคนใส่บ้านเกี่ยวจะมีแนวเกี่ยวคนเกี่ยวคนละให้กระบังปิดบุญบ่ได้ครับได้ข้อได้ของจะโบกของบางได้ถึงบ้านเอือ บ้านไทยบ้านไทยอะไรหลังมาห้องสุขใจกันว่าเกลือกินของไทยของไทยแต่น้ำมาทั้งต้มมาทั้งต้มมาพบหัวหัวไก่ทั้งมาลาใส่เบียร์หกไว้ใส่เบียร์นอกจากนี้ยังมีเครื่องของมาเอามากินมาทานมาทานเลี้ยงน้องเลี้ยงพี่สุขนังเพิ่นมีกระทำบุญส่วนนี้ส่วนนี้จะบกของดังว่า นี่ละพรละแม่ผู้สันทาเจ้ามีใจเพื่อแม่ขอบพระคุณพ่อแม่พ่อเป็นทั้งญาติพี่น้องพี่น้องลุงป้าสุคนมาต้นที่มาเดียวในงานมาลำมาลำมาลำคำคือเกียรติก่อนหมอลำก่อนก่อนก็คือลำซิ่งลำซิ่งว่าจะละความจริงความจริงว่ามีมีวันมีแต่ก่อนล้วนมวนเข้าใส่แก้ม โอ้ยขอบคุณครับนี่แหละผู้ฟังลำเป็น20 บาทแรกแยกบาท ขอบคุณนะครับ ลำลำด้วยด้วยสวยสวยงามงาม
เรียกเมียมาเลย
ถ้ามีเงินแสนจะบอกว่าแฟนฉันมาขอให้ท่านเมตตาเมจังผมมาบางกอกกลางคืนชีวิตของผมลำบากเหลือเกินทุกอย่างเอาใจเผชิญเอาแรงแรงเงิน ลำบากเหลือเกินผมขอไว้ บาย เฮ้ยมาขวาดมาเอาแต่เนาะ เมตตาเด้อพุทธาเมตตาเด้อพุทธาเขามีใส่กระยาวติดแนวปล่อยพุทธเมตตาหมอผู้น้อยผู้ไงผู้น้อยหรือตัวคอยเน่แต่คนละคนไปตามเสียหารับไก่ทินคนไปตามเสียหารับไก่ทินละสิขอรับกินไปตามเพื่อนสิขอรับกินไปตามเพื่อน
เต้นเลยเต้นเลย
ก็กอดแก้มสักคืนก็กอดแก้มสักคืนสิเป็นมือว่ารำไร กอดน้องคือได้จะยอดเดียนดู ว่าจะได้วันนี้สิตกลงบ่ละนางปวดจนเห็นใจบ้างเพราะพี่หนาวหัวใจมาอ่าน คนสวยเจ้าปากแดงคนสวยเจ้าปากแดงพี่ฮักน้องแหงน้องเชื่อบางไหม อยากเจอเจ้าบอกหัวใจได้ไปเรือทองก็มีคนยอมแล้วบ่ไม่แก้มเอาทำพี่ได้คิดอยากปักของกอดให้นำหัวใจกันนากอดให้นำหัวใจกันนา บอกกอดยอดเรียมสักคืน เสียเป็นหมื่นเป็นแสนไม่ว่า ตั้งที่กอดคงชื่นชีวาม ตั้งกอดคงชื่นชีวามที่แลกเปลี่ยนมาก็วันจะยอดกอดนางหนาวหนาวหนาวแต่ตอนนี้ก็หนาวเนี่ยเฮียซะแล้ว ฮอนฮอนฮอน กอดสาวพี่ก็จะอุ่นนะจุดจุดนุนถ้าได้ตัวละพี่คงสบาย ดีพี่มีแห่งไรพี่คงไม่ตายอะไรโอ้ยนี่แหละอีบัว ว่าสิบอกอยู่ห่างว่ากล้าเบา กอดมันก็บอกอุ่นนะ กระทั่งได้นุ่นตาหนองได้นุ่นเด้ตาหนองหนาวสีไปก็ได้ส่งมาห้องย้ำหนาวลงอายเสียก่อนอีน้องอีน้องผู้อีน้องอีน้องอีน้องผู้อีน้องอีน้องร้องให้แม่พอหนาวบ่เราขอก่อนเบิ่งแม่พระนางเอ้ยนางเอ้ยสู้เอ้ยแม่เอ้ยสู้เอ้ยแม่เอ้ยอยู่ใจใจกันนังยาสีเรียนไอ้กองเกียรังยาสียานขอกอดต้องคลาดยอดเหรียญบ่เอาสิเบิดเป็นพันก็ตามแนวสิเบิดเป็นพัน ก็ตามแนว ลาผู้สาวคำนาง ลาสาวคำนาง เวลาเอวหนองโพเดียวเห็นนะ เดียวเด้อเจ้าเห็นนะ เข้ามายิ้มเป็นแหวน เป็นแหวนไอ้อยากใส่ก้อย เป็นสร้อยอยากใส่คอ รอรอรอ รอเจ้ารอรอ พี่น้องให้ส่งข่าวว่าหมอลำอยากไปนั่งไกลๆ พี่หมอลำอยากไปนั่งไกลๆ บ่ให้แม่แยง แดรอแดดอกแดง รอแดง รอแดงดอกแดง แดงจักเสียงพี่สิไกล บ่แข็งเด็กเอามานอนสอน บ่เป็นพี่หมอลำรักกะสิบอน กะนอนบ่หลับพี่หมอลำรักกะสิบอน บ่หอมพี่สักกะสีกง สีกง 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 สี แล้วก็บ่สีกง สีกงไม่รู้ดอกอยู่ยังเกลือนะละนาลงมานา ละนารอรวดนี่ได้ ตั้งแต่เจ้าสาวเธอ ตั้งแต่เจ้าสาวเธอ พี่หลงรักเธอแต่โดนแล้ว พี่หลงรักเธอแต่โดนแล้ว โอ้ยคำเอ่ย มาแม่นคำนาง เจ้าตลาด ที่บ้านเจ้าสะเบือน หางเคียง หางเคียงฮ้อนบ่ บ่ทำคือเหียสักละ เพื่อไปได้เป็นหยังเอาเกียร์สามรถ ไปอาจารย์ อย่าลืมคนละคนละกันแล้วกันครับ
เจ้าก็เบิ่งผู้ยืนบังพัดลมเลยเนาะ เห็นบ่ผู้บังพัดลมมันสิมาหอดในหัวลมอะ
ขออนุญาตนะครับ ผู้ลงเข้า ถึงว่าคนเก่าสถานที่นะครับ ขออนุญาตนะครับ พักเที่ยงนิดหน่อยนะครับ
ไปพักผ่อนหย่อน อวัยวะเพศ พักเที่ยงอะไร ไป